สวัสดีครับ Safari สี่คูณสี่ Thailand วันนี้อาจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆที่ได้รับชมคลิปสำหรับรถแต่ง Hilux Champ ของสำนัก Safari สี่คูณสี่ ของเราที่ทำการส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อย่างที่ทราบกันในส่วนของคลิปที่ได้เพิ่งลงไป แล้วก็มีเพื่อนๆได้สนใจสอบถามกันมาถึงเรื่องว่าเอ๊ะรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ ทำในเมืองไทยนะครับสเปคก็เป็นสเปคสำหรับเมืองไทยแล้วก็เอเชีย แล้วทำไมถึงสามารถ ส่งไป ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้นะครับ จริงๆมันเป็นอย่างนี้นะฮะ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของตัว Toyota Hilux Champ เนี่ยเนื่องจากบริษัท Toyota เนี่ยได้วางโมเดลของรถรุ่นนี้นะครับว่าให้ทำตลาดเฉพาะในเอเชีย ตอนนี้ที่เห็นกันอยู่เลยก็คือมีประเทศไทยนะครับใช้ชื่อว่า Hilux Champ ประเทศฟิลิปปินส์ใช้ชื่อว่า Hilux Tamaraw ประเทศอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียใช้ชื่อว่า Hilux Langka นะครับชื่อจะแตกต่างกันไป ในประเทศไทยกับอินโดเนี่ยพวงมาลัยขวานะครับส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยพวงมาลัยซ้ายนะฮะ ทำไมลูกค้าของเราที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยถึงมาซื้อรถ พวงมาลัยขวาจากเมืองไทยทำไมไม่ไปซื้อที่ ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นรถ Toyota Hilux Tamaraw นะครับ Hilux Tamaraw อยู่ที่ฟิลิปปินส์ก็พวงมาลัยซ้ายนะฮะ จากการที่สอบถามพูดคุยกันก็คือทางลูกค้าเนี่ยต้องการรถ ซ้ายหรือขวาก็ได้เพราะรถรุ่นนี้เนี่ยความตั้งใจที่ เอาไปใช้นะครับไม่ได้เอาไปใช้งานขับบนท้องถนนทั่วไป เป็นการใช้งานในลักษณะจัดแสดงจัดโชว์นะครับเป็นรถต้นแบบ ลักษณะการอย่างเงี้ยนะครับถ้าได้รถที่เป็นพวงมาลัยซ้ายเลยก็ดีนะครับแต่อันนี้คือรถของเราเนี่ยจะตรงสเปคกับทางที่ลูกค้าต้องการคือหนึ่งมีการตกแต่งในลักษณะยกสูงล้อใหญ่สายลุยแล้วก็ในเรื่องของสเปคต่างๆของตัวรถเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงกับความต้องการของทางลูกค้ามากนะครับมีอยู่อย่างเดียวก็คือเป็นพวงมาลัยขวาซึ่งลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้นะฮะเรื่องของสเปคการตกแต่งต่างๆนานารวมไปถึงเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับลูกค้าก็ตรวจสอบแล้วก็มี auditor มาเช็คนะครับถูกต้องตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการก็เลยมีการสั่งซื้อรถคันนี้เนี่ยแล้วก็ส่งไปที่สหรัฐอเมริกา การนำรถเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็จะมีความรู้หลายๆท่านก็อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาด้วยก็จะรู้เรื่องกฎหมายต่างๆนานาเพราะว่าเนื่องจากรถที่มี การผลิตและ จำหน่ายอยู่ในประเทศ บางโซนของโลกเนี่ยไม่สามารถที่จะขายได้ทั่วโลกไม่สามารถที่จะขายได้ในประเทศหลายๆประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียยุโรปเนี่ยมันจะไม่ได้หรือญี่ปุ่นเองก็แล้วแต่ซึ่ง เขามีมาตรฐานในการใช้งานรถยนต์ต่างๆเนี่ยจะแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคของโลกนะครับซึ่งสเปคของตัว Hilux Champ ที่ขายอยู่ในประเทศแถบบ้านเราเนี่ยสเปคอาจจะยังไม่ถึงที่จะไปขายตรงนั้นได้แต่เนื่องจากว่าการมองการตลาดของแต่ละบริษัทเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน บริษัทของลูกค้าของเราเนี่ยครับที่ซื้อรถไปเนี่ยก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์นี่แหละเพียงแต่ว่าไม่ใช่ Toyota นะครับเพียงแต่ว่าเขามองเห็นว่ารถรุ่นนี้เนี่ยน่าจะไปต่อยอดทางธุรกิจเขาได้นะครับไม่สามารถที่จะนำเข้ารถ Hilux Champ เนี่ยไปเป็นคันอย่างนี้แล้วเอาไปขายที่สหรัฐอเมริกาได้เป็นลักษณะการทำธุรกิจทำไม่ได้เพราะว่าสเปครถเนี่ยไม่ได้ แต่ทำไมรถคันนี้ถึงสามารถส่งออกไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้เพราะว่า ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับและมีข้อกำหนดที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดรัดกุมมากนะครับในเรื่องของสมรรถนะเรื่องของคุณภาพของรถยนต์ที่จะเอาเข้าไปในประเทศสหรัฐอเมริกาแต่มันก็จะมีเงื่อนไขหลายๆอย่างเช่นการที่จะนำรถเข้าไปหนึ่งนะครับต้องเป็นรถที่จัดอยู่ในหมวดหมู่รถคลาสสิกอายุการใช้งานเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบหก ปีขึ้นไปอันนี้เป็นข้อกฎหมายของเขานะครับจัดอยู่ในหมวดของรถคลาสสิกเพราะว่ารถคลาสสิกเนี่ยโดยมากก็คงจะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเอาไปก็อาจจะไปโชว์เอาไปดูเล่นไปสะสมนะครับก็สามารถเอาเข้าตามเงื่อนไขนี้ได้กฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นกฎหมายเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของข้อกำหนดในเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมเช่นเครื่องยนต์มันจะปล่อยไอเสียเนี่ยปล่อยได้ไหมมาตรฐานได้ไหมอย่างตอนนี้เนี่ยเมืองไทยเราก็มีปัญหาในเรื่องของรถยนต์รุ่นหนึ่งของ Toyota คือตัว รถกระบะนะครับแล้วก็เป็นรถ เอส ยู วี ที่จะเปิด ตัวใหม่ในปีหน้าก็คือตัว Land Cruiser เอฟ เจ ทำไมถึงเป็นเครื่องยนต์เบนซินเพราะว่า Toyota เนี่ยเขาวางรถรุ่นนี้เนี่ยให้จำหน่ายทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลไม่สามารถที่จะไปจำหน่ายได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มาตรฐานไอเสียของเครื่องยนต์ดีเซลของทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ยูโรหกนะครับเป็นมาตรฐานเลยตอนนี้มันเป็นยูโรห้าอยู่นะครับของ Toyota เนี่ยไม่สามารถที่จะจำหน่ายได้ก็เลยต้องเอา ตัวเบนซินมาก่อนนะครับในส่วนของ การปล่อยไอเสียเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับรถรุ่นนี้ก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะเอาไปวิ่งได้แต่มันมีวิธีการนะครับมันมีข้อกำหนดที่กำหนดมาอยู่ว่า มาตรฐานถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ย คนที่นำรถเข้าไปเนี่ยจะต้องไปทำการปรับแต่งรถคันนั้นทำยังไงก็ได้ให้สามารถผ่านเงื่อนไขของมาตรฐานเช่นเรื่องของการปล่อยมลพิษ เรื่องของความปลอดภัยของตัวรถซึ่งมันจะต้องมีหน่วยงานที่เขาดำเนินการเรื่องนี้อยู่แต่ค่าใช้จ่ายหลายๆคนทราบนะครับหลายๆคนก็อาจจะไม่ทราบว่ามันสามารถทำได้แต่มันไม่คุ้มทำเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับสูงมากๆด้วยเพียงแต่ว่าบริษัทที่นำเข้าไปเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่แล้วก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจรถยนต์ค่อนข้างที่จะเป็นบริษัทใหญ่เลยแหละที่ในสหรัฐอเมริกาเขาก็มีหน่วยงานที่ดูแลในด้านนี้โดยตรงนะครับก็ต้องเอารถมาเนี่ยแล้วก็ปรับแต่งเพื่อที่จะให้มันผ่านมาตรฐานในเงื่อนไขที่เป็นรถโชว์รถจัดแสดงนะครับแล้วก็เป็นรถทดสอบรถทดลองอย่างนี้เงื่อนไขนี้ทำได้แต่เงื่อนไขทั้งหมดทั้งมวลไม่มีเงื่อนไขที่จะนำรถคันนี้ไปขับใช้งานตามปกติที่สหรัฐอเมริกาอันนั้นคงไม่ใช่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยจริงๆแล้วมันมีเงื่อนไขของมันอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกมาทำเพราะว่า ขึ้นอยู่กับเรื่องของงบประมาณในการทำบุคคลธรรมดาโดยทั่วไปอย่างเราๆอย่างนี้ครับไม่สามารถที่จะทำได้หรือว่าคนทั่วไปที่สนใจรถ Hilux Champ ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่มีข้อกฎหมายที่ค่อนข้างเข้มงวดเนี่ยสามารถซื้อรถไปได้ก็จริงอยู่แต่มันไม่สามารถผ่านมาตรฐานได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากเงื่อนไขในข้อกำหนดเรื่องของความปลอดภัยของตัวรถยนต์การปล่อยไอเสียสภาพแวดล้อมทำไม่ได้แต่ถ้าจะทำจริงๆก็ต้องไปแก้ไขซึ่งค่าใช้จ่ายสูงคนธรรมดาทั่วไปก็จะไม่ทำกันนะครับอันนี้มันเป็นเงื่อนไขที่จะต้องยกเว้นในส่วนของหลายๆคนที่ มีความสงสัยมาก็คิดว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเอาเข้าไปแล้วเอาไปใช้จริงๆไม่ใช่นะครับเอาไปเพื่อจัดแสดงจัดโชว์แล้วก็ทำการทดสอบนะครับแล้วก็ไปวิจัยนะครับว่า ลักษณะการตกแต่งอย่างเงี้ยอาจจะเอาไปต่อยอดกับรถรุ่นอื่นไหมที่มีขายอยู่ที่นู่นอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้ผมก็มาไขข้อสงสัยนะครับ ว่าทำไมรถถึงสามารถส่งไปได้ เอาว่าแค่การขนส่งรถคันนี้ไปที่นู่นปกติธรรมดาเนี่ยรถยนต์เราก็ขนส่งทางเรือนะครับเป็น Sea Freight นะครับแต่รถคันนี้เนื่องจากว่าบริษัทค่อนข้างใหญ่มากละขนส่งไปเนี่ยโดยทางอากาศหรือ Air Freight นะครับเพราะว่า เรื่องของอ่าเวลาในการทำงานต่างๆนานาเขาต้องการที่จะทำงานเร็วและรัดกุมนะครับค่าใช้จ่ายในการขนส่งเนี่ยมหาศาลนะครับสูงกว่าตัวรถบวกชุดแต่งไปเยอะมากนะครับแต่บริษัทใหญ่สามารถทำได้นะครับก็มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้ด้วยความสุภาพนะครับเพราะว่าเราเนี่ยคนรักรถเหมือนกันนะครับมีข้อสงสัยบางทีบางอย่างเราไม่เข้าใจแต่เราพยายามจะหาข้อมูลมาให้สำหรับหลายๆท่านที่ยังสงสัยอันนั้นสงสัยอันนี้เราสามารถที่จะเอาข้อมูลที่ถูกต้องนะครับหามาให้เพื่อนๆเพื่อคลายข้อสงสัยนั้นได้สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ